เออเออเออ เด็กเด็กเด็กน้อย เด็กหัวแตกนะเด็กหัวแตกนะ เจ็บหลังเดี๋ยวก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนเอาไปก่อนดิเอาไปก่อนดิเอาไปก่อนดิ เด็กมันเห็นไหม
ปิดท้ายพี่
เอา
ตามมาโจมาเจอเลย
โจส่งมายังไง
ส่งเลยเรื่อง
เดี๋ยวตามไป
ครับเนี่ย
ไปสกลค่ะ
อ๋อไปงานศพพ่อแล้วมาจากไหนกันครับ
มาจากภูเก็ตค่ะ
แล้ว รถทำไมถึงเสียหลักลงไปครับ
ตอนแรก มันน่าจะเกิดจากการลื่นอะค่ะเพราะว่าจับ
ไม่ได้ขับเร็วแต่ว่าหลังมันปัด
แล้วมาทราบไหมวิ่งมาเร็วไหมครับ
แปดสิบเก้าสิบค่ะ
แต่อยู่ๆก็เหมือนกับรถมันพลิก
มัน
ไม่หลับ
เสียหลักใช่ไหมแล้วก็เลยลงเลยใช่ไหม
ก็คุยกัน ปกติทั้งทั้งทั้งคันก็คือตอนที่รถเสียหลักก็คือพากันแบบร้องขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันนะคะ